ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่แหลมแท่นกันเช่นเคยนะครับผมกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เมื่อคืนฝนตกประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งได้ ตกมาเป็นระยะระยะเช้านี้ก็ บรรยากาศก็ยังดูดูอึมครึมอยู่เลย น้ำทะเลช่วงนี้ก็ยัง ขุ่นๆอยู่นะครับ Morning ค่ะอากาศที่สดใส ทะเลไหนครับทะเลที่บางแสนนะครับผมปลายหาดบางแสน กรุงเทพมีฝนเช้าปลอยๆ ที่บางแสนนี่ตกตอนตีหนึ่งครับผมตีหนึ่ง นะครับวันนี้ถ้าเราได้เจอหอยเมโล่นี่เราอาจจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ แต่เราก็เจอแต่ ปลาตายนะ ถ้าตรงปลายคลื่นมันจะเป็นเปลือกหอยนะครับที่เบาๆมันจะลอย ลอยน้ำมาแล้วก็มาอยู่ มาอยู่เป็นเกลียวคลื่น เพราะมันเบามันก็จะมาอยู่ปลาย ปลายสุดของคลื่นที่ขึ้นเมื่อคืนนะครับผม แสดงว่าเมื่อคืนน้ำขึ้นมาประมาณนี้ น้ำขึ้นมาในระดับนี้ บางวันจะขึ้นไปในระดับ นู่นต้นมะพร้าวเลย เฮ้ย มีมุกเมโลไหม ขอสักอันดิ ไม่มี เช้านี้ไปดูใกล้ๆคลื่นกันหน่อย ว้าว เราก็ ไม่ลืมปฏิบัติหน้าที่ของเรากันนะครับผม ดูเศษแก้วเป็นสิ่งที่อันตรายต่อชายหาด เราก็ต้องเก็บอพอดีติดถุงมาด้วย เดี๋ยวเราเห็นพวกขยะที่ดูเป็นอันตรายเราก็จะเก็บ เดี๋ยวคนจะมาเดินเหยียบ ขยะอย่างอื่นก็พอทน ให้มันเน่าสลายไปตามกาลเวลาแต่ว่าพวกเศษแก้วเศษอะไรนี่ มันดูเยอะเหมือนกันฮะ เราเดินเราก็ พอมันเห็นพวกเศษแก้วมันก็เห็นมาเรื่อยๆนะ เก็บหน่อย เป็นหาดที่ เห็นเด็กๆมาเล่นเยอะเด็กๆชอบเล่นน้ำ ไม่ว่าจะน้ำสกปรกไม่สกปรกเด็กนี่ไม่สนเลย <laughs> มันเกือกกิ้งตลอด อ่ะ เดี๋ยวก็แตกขวดพวกนี้ เก็บไปเท่าที่เก็บได้วันนี้พอดี มีถุง ก๊อบแก๊บมาก็เลย เก็บหลายชิ้นหน่อย ขอล้างมือมีภารกิจเก็บขวด เพราะขวดมัน จะแตกได้นะฮะ แล้วก็เก็บเพื่อ ช่วยหาดบางแสนสัก เล็กน้อย เท่าที่ช่วยได้ เพื่ออานิสงส์ จะมี หอย สักตัวมันส่ง มุกเมโลมาให้เราเป็นการตอบแทนโอ้เจอเยอะขวดก็ต้องเก็บไปเดี๋ยวรถจะมาทับแตก อย่างเศษแก้วพวกนี้ แต่เราจะเก็บเฉพาะ ของอันตรายเกาะสีชังอยู่ตรงนี้นี่เอง จริงๆมองเห็นแค่นี้ ไปขึ้นถ้าไปที่ท่าเรือวัดเกาะลอยที่ศรีราชานะครับก็ นั่งเรือข้ามฝั่งข้ามจาก ท่าเรือวัดเกาะลอยไปก็จะไปถึงเกาะสีชังประมาณสี่สิบนาที ไม่ใช่เก็บขวดขายนะครับผมอันนี้ผมเก็บเป็นขยะเฉยแต่ช่วงโควิดมันไม่มีเลยก็ เลยย้ายมาอยู่นี่ครับเหลือแค่งานเขียนหนังสือ ขยะอะไรเก็บได้ก็เก็บไปเถอะ เพื่อความผาสุกของ ชาวประชาโอ้โหทำอย่างกับนักการเมืองขยะสีเหลือง เป็นพวกแก้วพลาสติก จริงๆมันบอกว่าเป็นขยะรีไซเคิล แต่ไม่มีอะไรรีไซเคิลได้หรอกเราเดิน ไปหาดบางแสนแล้วจนเดินกลับมาถึงแหลมแท่นแล้วนะครับผม ช่วงนี้มัน บรรยากาศหรือว่าวิวทิวทัศน์ก็คง ไม่มีอะไรให้ แปลกใหม่นักนะครับ ต้องช่วงเย็นถึงจะมีพระอาทิตย์ อาจจะสวยงามบ้างในบางวัน บางวันอาจจะมืดครึ้มบางวันบางวันอาจจะฝนตกนะครับผม บางวันอาจจะผู้คนเยอะแยะบางวันอาจจะผู้คนครับผมเช้านี้ก็คงต้องพาดู
บางตา
ท้องทะเลกันเท่านี้ก่อนนะครับไม่รู้เสียงได้ยินหรือเปล่าเพราะมันมันไกล แล้วก็ไม่มีไมค์ไมค์ไวเลสเอาไปทดลองเล่นกับไอ้คลื่นจนมันพังไปแล้วนะฮะเหลือแค่ไมค์สายนะครับ เดี๋ยวต้องรอไมค์ตัวใหม่ ก็สำหรับเช้านี้นะครับเดี๋ยวเราก็จากลากันไปก่อนช่วงเย็นพามาดูช่วงพระอาทิตย์ตกกันนะครับผมขอบคุณครับ